สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเนื้อหากันนะคะวันนี้เราจะมาดูกันในเอกสารเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สถิติเบื้องต้นค่ะดูเหมือนจะเป็นแนวทางสำหรับว่าที่คุณครูวิทยาศาสตร์นะคะเป้าหมายเราก็คือมากลั่นกรองประเด็นสำคัญกันว่าข้อมูลดิบๆจากการทดลองเนี่ยมันจะกลายเป็นข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างไงเริ่มกันเลยนะคะคือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาทดลองหรือสังเกตการ เราก็จะได้ตัวเลขออกมาเยอะแยะเลยเอกสารนี้ก็บอกว่าการจะเข้าใจตัวเลขพวกนี้ได้ค่ะต้องใช้การวิเคราะห์กับสถิติเข้ามาช่วยเริ่มจากการจัดระเบียบข้อมูลก่อนเลยใช่ไหมคะใช่ครับการจัดระเบียบข้อมูลนี่สําคัญมากเป็นก้้วแรกเลยอย่างการเอาข้อมูลมาใส่ตารางง่ายๆก่อนเลยเช่นเราบันทึกความสูงต้นไม้ทุกวันวัน,วน พอลงตารางปุ๊บมันก็จะช่วยให้เห็นภาพเห็นรูปแบบได้ดีกว่ามองตัวเลขเยอะๆที่มันกระจัดกระจายดูจริงด้วยค่ะเห็นภาพง่ายขึ้นเยอะเลยแต่ว่าบางที่ข้อมูลเยอะมากๆตารางก็อาจจะยังดูยากอยู่นะครับนั่นสินะคะเยอะๆก็ตาลายได้เหมือนกันแล้วพอมีตารางปุ๊บก็น่าจะเอาไปทำเป็นกราฟต่อเลยใช่ไหมคะแบบว่าทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกใช่ครับกราฟนี่ช่วยได้เยอะเลย เอกสารก็ยกตัวอย่างไว้หลายแบบเนาะมีทั้งกราฟแท่งเอาไว้เปรียบเทียบข้อมูลแบบว่าเออจำนวน,นนักเรียนที่ชอบชีวะเคมีฟิสิกส์อะไรแบบนี้อ๋ oh, ค่ะหรือจะเป็นกราฟวงกลมที่ไว้แสดงสัดส่วนแล้วก็มีกราฟเส้นอันนี้เหมาะมากกับการดูแนวโน้มตามเวลาอย่างเรื่องความสูงต้นไม้ตะกีอ๋อ oh, ค่ะค่ะก็เอากราฟเส้นมาพลอตดูก็จะเห็นเลยว่าเออเวันผ่านไปต้นไม้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะ การเลือกใช้กราฟให้ถูกนี่สําคัญมากเลยนะคะสําคัญมากครับเพราะมันช่วยสื่อสารข้อมูลได้ตรงจุดแล้วก็ช่วยตีความด้วยกราฟแท่งก็จะบอกได้เลยว่าเออนักเรียนชอบวิชาไหนสุดส่วนกราฟเส้นก็จะเห็นว่าเอ,อ๊ะต้นไม้มันโตเร็วขึ้นช่วงไหนช้าลงช่วงไหนอะไรแบบนี้ครับอืมอมืเข้าใจเลยค่ะทีนี้พอเห็นภาพรวมจากกราฟแล้วถ้าเราอยากได้ตัวเลขสักตัวที่แบบว่า พอบอกได้คร่าวๆว่าค่ากลางๆของข้อมูลชุดนี้มันคือเท่าไหร่เอกสารเขาก็แนะนําให้ดูที่ค่ากลางใช่ไหมคะเหมือนจะมีอยู่หลายตัวเลยมีค่าเฉลี่ยมีนัธยฐานมีเดียนแล้วก็ฐานนิยมโหมดพวกนี้มันต่างกันยังไงในการใช้งานจริงหรอคะครับแต่ละตัวก็มีประโยชน์มีข้อควรระวังต่างกันไป อย่างค่าเฉลีย่ยเนี่ยก็คือเอาทั้งหมดมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจํานวนข้อมูลง่ายๆเลยแต่มันมีจุดอ่อนคือมันไวต่อค่าที่มันโดดมากๆหรือที่เราเรียกว่า outliner นะครับอ๋อค่าที่มันแบบสูงไปเลยหรือต่ําไปเลยใช่ครับถ้ามีค่าพวกนี้อยู่ค่าเฉลีย่ยจะถูกดึงไปทางนั้นง่ายมากส่วนมัธยฐานหรือีเดียนเนี่ยคือค่าที่อยู่ตรงกลางเป๊ะเวล,เลาเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากตัวนี้จะทนต่อ o ไล l i n e r ได้ดีกว่าค่าเฉลีย่ย แล้วก็มีฐานนิยมหรือโหมดอันนี้คือค่าที่มันซ้ํากันบ่อยที่สุดในข้อมูลชุดนั้นเอกสารเขายกตัวอย่างคะแนนสอบนักเรียน10คนนะคำนวณมาค่าเฉลี่ยได้69ค่ะแต่มัธยฐามกับฐานนิยมเนี่ยเป็น70เท่ากันอา้าวไม่เท่ากันหรอคะใช่ครับมันก็อาจจะบอกใบไ้ได้ว่าเอ๊ะอาจจะมีบางคนที่ได้คะแนนน้อยมากๆดึงให้ค่าเฉลี่ยมันต่ำลงมาเหลือ69ทั้งๆท,ท,ที่คนส่วนใหญ่อาจจะได้ราวๆ70อ๋อเข้าใจแล้วคะ่ะ แสดงว่าการเลือกใช้ค่ากลางตัวไหนนี่ก็ต้องดูดีๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าใช้ค่าเฉลี่ยตลอดถูกต้องครับต้องดูธรรมชาติของข้อมูลด้วยแต่ว่ารู้แค่ค่ากลางๆอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอใช่ไหมคะเหมือนเอกสารจะพูดถึงเรื่องการกระจายของข้อมูลด้วยตรงนี้มันสำคัญยังไงคะสำคัญมากครับสำคัญพอๆกับค่ากลางเลย เพราะค่ากลางมันบอกแค่จุดศูนย์กลางแต่ไม่ได้บอกว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันอยู่แถวนั้นหรือว่ามันกระจายตัวออกไปกว้างแค่ไหนออื ừ, ừ. การวัดการกระจายที่นิยมใช้กันก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SD standard deviation ถ้าค่า SD มันต่ำๆก็แปลว่าข้อมูลส่วนใหญ่มันอยู่ใกล้ๆค่ากลางเกาะกลุ่มกันดีมีความสม่ำเสมอ ค่ะซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอาจจะสะท้อนว่าการทดลองเราค่อนข้างแม่นยำนะหรือเครื่องมือวัดมันนิ่งมันสเสถียรดีในเอกสารมีตัวอย่างน่าสนใจมากครับคือมีคะแนนสอบ2กลุ่มค่าเฉลี่ยเท่ากันเป๊ะเลยคือ70เท่ากันเลยเหรอคะใช่ครับเท่ากันเปะ๊ะแต่กลุ่มแรกเนี่ย SD แค่ 3. 3เองหูน้อยมากแต่อีกกลุ่มหนึง SD สูงถึง15.1ต่างกันเยอะเลยนะคะนั่นเยอะมากครับ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถึงแม้ค่าเฉลี่ยจะเท่ากันแต่กลุ่มหลังเนี่ยคะแนนนักเรียนมันกระจายตัวกว้างมากมีทั้งคนที่เก่งมากๆและคนที่อาจจะยังตามไม่ทันเยอะมากๆอยู่ในห้องเดียวกัน โหจริงด้วยค่ะถ้าเราดูแค่ค่าเฉลี่ย70เท่ากันเราจะไม่เห็นภาพนี้เลยใช่ครับจะไม่เห็นความแตกต่างตรงนี้เลยแสดงว่าเวลาดูข้อมูลเนี่ยต้องดูทั้งค่ากลางแล้วก็ค่าการกระจายอย่าง sd ควบคู่กันไปเสมอเลยนะคะถูกต้องครับต้องดูคู่กันเสมอแล้วพอเราวิเคราะห์ทั้ง2อ,อย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะเอาไปทําอะไรต่อก็คือขั้นตอนการตีความครับตีความอย่างสมเหตุสมผลแล้วก็นําไปใช้ตัดสินใจทางวิทยาศาสตร์ เอกสารจะเน้นย้ำเลยว่าต้องเชื่อมโยงผลที่เราวิเคราะห์ได้เนี่ยกลับไปหาหลักการทำวิทยาศาสตร์ต้องระบุแนวโน้มเปรียบเทียบข้อมูลอย่างระมัดระวังไม่ลำเอียงไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปและที่สำคัญมากๆคืออย่าสรุปเกินเลยจากข้อมูลที่เรามีอยู่จริงๆอื mm. เช่นถ้าเราจะเปรียบเทียบปุ๋ย2ชนิดก็ต้องดูทั้งค่าเฉลี่ยการเติบโตแล้วก็ดู SD ประกอบด้วยว่ามันสม่าเสมอแค่ไหน หรือถ้าจะตัดสินใจเรื่องสําคัญสําคัญอย่างการสร้างโรงงานในพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยก็ต้องอาศัยข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วไม่ใช่ใช้แค่ความรู้สึกหรือดูแค่ค่าใดาค่าหนึ่งครับเข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือกระบวนการทั้งหมดเลยตั้งแต่จัดข้อมูลให้เป็นระบบเลือกกราฟที่เหมาะสมคำนวณค่าสรุปต่างๆทั้งค่ากลางทั้งการกระจายแล้วก็ตีความอย่างรอบคอบมีเหตุผลเพื่อนำไปสู่ข้อสรุปหรือการตัดสินใจที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ใช่เลยครับสรุปได้ดีมากครับทักษะทั้งหมดนี้แหละครับตั้งแต่การจัดข้อมูลเบื้องต้นเลยไปจนถึงการตีความการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นทักษะที่สำคัญมากไม่ใช่แค่สำหรับนักศึกษาครูวิทยาศาสตร์นะแต่ผมว่ามันสำคัญสำหรับทุกคนเลยที่อยากจะเข้าใจโลกรอบตัวโดยอาศัยข้อมูลเชิงประจักษ์จริงด้วยค่ะมันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามองทะลุต,ตัวเลข ไปเห็นความหมายหรือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างหลังได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องนี้กันในวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยค่ะยินดีครับเออแต่มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อน,นิดนึงนะครับค่ะว่ามาเลยครับคือพอเราเข้าใจเรื่องความสำคัญของการกระจายหรือค่า SD แล้วเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูไหมครับว่าครั้งต่อไปที่เราเห็นข่าว หรือเห็นรายงานอะไรก็แล้วแต่ที่เขานําเสนอแค่ค่าเฉลี่ยเพียวๆเลยนะเช่นบอกแค่ไรายได้เฉลี่ยของคนในประเทศหรือบอกแค่คะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทั้งโรงเรียนการที่เราไม่เห็นภาพการกระจายตัวไม่รู้ค่า SD เนี่ยมันอาจจะทําให้เราพลาดข้อมูลสําคัญอะไรไปบ้างอืมน่าคิดนะคะแล้วการที่เรามองไม่เห็นความแตกต่างหลากหลายที่มันซ่อนอยู่หลังค่าเฉลี่ยน่นะครับมันอาจจะนําไปสู่ความเข้าใจที่อาจจะผิวเผินหรือคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับสถานการณ์นั้น ไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูครับ